สวัสดีครับ ตอนกลางคืนของวันนี้นะครับ ผมจะพามาแนะนำท่องเที่ยวอย่าง อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของ ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เดี๋ยวผมก็จะพารีวิวพื้นที่โดยรอบเลยละกัน เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับ แล้วก็เลื่อนชมไปยัง สันอ่างนะฮะ แนวสันอ่าง ณ จุดนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมพื้นที่อ่างในยามค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้ว น้ำในอ่างแห่งนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ใจกลางแนวสันอ่างแล้วนะครับ กำลังพาเลื่อนชม น้ำในอ่างนะฮะ ในยามค่ำคืน เลื่อนชมจากทางซ้ายมือ ไปทางขวามือนะครับ เส้นทางถนน ที่เป็นแนวสันอ่างตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าจะสร้างได้ดี มีแสงไฟตลอดเส้นทางนะครับ แล้วมองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อมองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเห็นมี อาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างที่เปิดแสงไฟสว่างอยู่นะครับ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับของอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวผมพา ไปทางด้านนู้นเลยดีกว่านะครับ จากจุดที่ผมขับรถยนต์เข้ามานะครับ เส้นทางถนนสายนี้ก็ถือว่าจัดสร้างได้เป็นอย่างดีครับ แล้วจะมีไฟกิ่ง ตลอดเส้นทางนะครับ พามาชมไฮไลท์นะครับ ณ จุดนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ลานนะครับ ที่นักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์มาจอดได้ แล้วก็ มาเที่ยวชมบรรยากาศนะฮะ ชมวิวของอ่างเก็บน้ำณจุดนี้ เดี๋ยวพาเดินไปยังจุด เช็คอินถ่ายภาพนะครับ ก็จะเป็นป้ายอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะฮะ ตรงพื้นที่ณจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นลานที่ยื่นเข้ามาในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำ ก็จะปลูกประดับด้วยต้นไม้ ดูน่าสนใจครับ เดี๋ยวผมพาเดินผ่านณจุดนี้นะฮะ มองพื้นที่น้ำในอ่างเก็บน้ำในยามค่ำคืน แล้วผมพามองออกไปตรงพื้นที่ด้านนอกนะฮะ พื้นที่ลาน ตรงฝั่งนี้ก็จะปลูกประดับด้วยต้นไม้ร่มรื่นด้วย พื้นที่ลานจอดรถยนต์นะครับ ที่อยู่ริมถนนที่เป็นแนวสันอ่างนะฮะ จากจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาทางด้านนี้หน่อยละกันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายอาคารชลประทานแห่งนี้ผ่านการตรวจสอบแล้ว มองไปทางด้านซ้ายมือหน่อยนะฮะ แล้วมาชมยังจุดไฮไลท์นะครับ ก่อนอื่นมองตรงไปทางเบื้องหน้าก่อน แนวสันอ่างนะครับ ที่เป็นถนนแล้วมีแสงไฟอยู่ริมถนนตลอดเส้นทางนะครับ มองลงมาตรงจุดนี้นะฮะ สปริงเวย์ น้ำในอ่างก็จะไหลลงจุดนี้นะครับ พอดีช่วงนี้น้ำในอ่างไม่ล้นนะฮะ น้ำก็จะไหลลงจุดนี้ลงไปเบื้องล่างครับ กลับมามองตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของแนวสันอ่างนะครับ ขับรถยนต์เข้ามาจนถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้นะฮะ แล้วมองตรงไปยังพื้นที่น้ำในอ่างนะฮะ ณ จุดนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานถนนที่รถยนต์ของคนในพื้นที่สัญจรไปมานะฮะ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำท่องเที่ยวยัง อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยัง อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ห้า ตำบลวังอ่าง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ